สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับรักผึ้งรักท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเมื่อวาน ผมชวนเพื่อนๆนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ การสกัด ไข่ผึ้งออกจากรังผึ้งที่เรา กลั่นเอาน้ำหวานหรือกรองเอาน้ำหวานออกแล้วนะครับเมื่อวานเป็นช่วงของการต้มใช่ไหมฮะแล้วก็บีบเอาน้ำลงครับ พอวันรุ่งขึ้นครับ เราจะเห็นมีไข่ผึ้ง ลอยอยู่อย่างเงี้ยฮะ แต่ยังไม่จบครับ เราจะต้องเอาไข่ผึ้งที่ลอยขึ้นมาแบบนี้ครับ มาต้มอีกรอบนึง ดูนะครับ ลองดูครับลองดู เนี่ยเราจะได้ไข่ผึ้งแบบนี้นะครับ ที่ลอยอยู่บน น้ำนะครับ ที่เราต้มนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใน ภาชนะอีกทีนึงนะครับขออนุญาตล้างมือนิดนึงครับ จากนั้นครับผมก็จะเอาไข่ผึ้งตรงนี้นะฮะมา ตั้งบนไฟครับวันนี้ใช้แก๊ส ก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟที่แรงนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่คิดที่จะล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับ ถ้าเริ่มต้นใหม่ นะครับเราก็จะปิดตรงที่เราไม่มี ไข่ผึ้งนะครับก็อาจจะมองเลไปทาง Shopee Lazada สั่งซื้อ ก็แพงใช่เล่นนะครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีการ ของเราก็คือ เวลาเราจับผึ้งโพรงป่ารังธรรมชาติ นะครับหลังจากที่ กลั่นหรือสกัดเอา น้ำหวานออกแล้วนะครับเราก็ใช้ รังตรงนั้นนะครับรังที่เหลือ นะครับที่เหลือ จากการกลั่นเอา น้ำผึ้งหรือน้ำหวานออกไปครับ มาเป็นต้นทุนต่อ ซึ่ง ถ้าเรา ทำกล่องไว้นะครับแล้วเรามี ไข่ผึ้ง เป็นของตัวเองครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของการ ใช้งานครับเพราะว่า เวลาเราซื้อมาเราก็จะรู้สึกเสียดายใช่ไหมครับ จะใช้มากก็กลัวจะหมด ใช้น้อยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ กลิ่นมันจะ หอม ยั่วยวนน้องผึ้งสำรวจนะครับเข้ามาสำรวจ กล่องอยู่กับเราหรือไม่อย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี ไข่ผึ้งนะครับของตัวเองครับ เราก็จะใช้อย่างเต็มที่ ความหอมของกล่องที่ทำขึ้นใหม่ครับก็จะหอมหวน ยั่วยวนนะครับ ผึ้งโพรงป่าชุดสำรวจ นะครับเข้ามาสำรวจ นะครับพอทุกอย่างลงตัวเขาก็จะเข้าอยู่กับ กล่องที่เรา ทำไว้ ท่านที่ ทำ แรกๆเรียนรู้แรกๆนะครับอาจจะไม่มี แม่พิมพ์แบบนี้หรือครับมีแบบพิมพ์แบบนี้ครับท่านสามารถที่จะใช้ ภาชนะ นะครับของ ห้างร้านบริษัทต่างๆที่เขาทำอาหารสำเร็จรูปครับแบบนี้ฮะ เพราะของพวกนี้จะทนความร้อนใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยแต่มันอาจจะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับลองดูครับน้องอิมมาดูใกล้ๆอันนี้ผมจะไม่รอให้ เดือดหมดนะครับเห็นไหมครับนี่โอ้โห นี่ครับ เริ่มละลายแล้วนะครับ เริ่มละลายแล้ว นะครับ ลองดูใกล้ๆนะน้องอิมผมจะวางแบบพิมพ์ตรงนี้ไว้เคาะนิดนึงมดเยอะมากครับ มดชนิดนี้ อาจจะชอบ น้ำผึ้งครับ ลองดูนะครับน้องอิมมาดูใกล้ๆเห็นไหมครับน้องอิมเห็นไหม มาดูนะครับ จากนั้นเราก็รินไข่ผึ้งที่ ละลายครับลงไปใน แม่พิมพ์ของเราครับดูนะครับ นะครับ โอ้โหนี่ได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ต้มต่อครับ ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะรอให้เขา แห้ง นะฮะแล้วเราก็ แกะ ออกจาก แม่พิมพ์ นะครับก็จะได้ไข่ผึ้งที่ ไปใช้ในการทำกล่องผึ้งนะครับไปขีดข้างกล่องฝากล่องทางเข้า นะครับของกล่องล่อ นะครับแล้วก็ใช้ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเราทำ นะครับด้วยตัวของเราเองแล้วก็ไม่ต้องมีต้นทุนนะครับ ที่เราไปสั่งซื้ออาจจะมีทั้งค่าของไข่ผึ้งเอง ค่าส่งพอจะใช้ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกกังวลเอ๊ะจะแพงไปไหมเพราะว่ามีคนบอกว่าการล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่าไม่ต้องลงทุนมาก นะครับ ครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนท่านไหนที่มีความรู้ใหม่ๆ ที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับเพิ่มเติมให้กับผมนะครับที่เพิ่งศึกษานะครับการเล่าเลี้ยงผึ้งโพรงป่ามาได้3-4 ปี นะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ภาษาท่าปลาเขาจะใช้ คำนะครับ ที่บอกถึงเรื่องนี้ว่า ปี้ฮู้สองน้องฮู้หนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ